อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะ ที่ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นนะ
Where did you have lunch?
จะเป็นแบรนด์
Where did you have lunch?
ที เอฟ
You come here?
No.
You come here for lunch?
อ่า เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ของ T-Rep ของญี่ปุ่นนะ เป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเครื่องยนต์นะ
อืม
performance เครื่องยนต์ตัวนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก็เป็นเป็นอะไรที่หลายคน
อา เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ
หลายคนอาจจะรู้จักหรือว่ามาใหม่นะตัวนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์คือทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันทำงาน
ใช่ นี่
smooth ขึ้นดีขึ้นนะนี่ครับ
เป็น Tyrrell นะคะตัวนี้เป็น Product from Japan
อืม ตัวนี้เราเราเ ราได้ลองที่รถแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจะไปดูให้พาไปดูที่รถนะ
ใช่ คันไหน คันนี้อ๋อ
อ่านี่คันนี้คันนี้ใส่ไปแล้วครับ ก็ ได้ทดสอบได้ขับแล้วนะตัวนี้
อืม
นี่ครับ อืม อยู่อยู่ที่เป็น
ติดตั้ง
นี่นะครับ อยู่ที่ไอน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระหว่างทางเป็น one way valve นะ ตัวนี้เหมือนลดแรงเสียดทานในเครื่องยนต์นะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ smooth ขึ้นดีขึ้น
ลดแรงดันใช่ค่ะ
ใช่ ตัวเนี้ยที่เราจะเอามาใช้เลยก็คือในเครื่องยนต์ที่ทำการ set up เทอร์โบนะครับ
ใช่
ก็จะเป็นการต่อยอดจากเทอร์โบที่เราทำอยู่แล้วนั่นจะใส่อุปกรณ์ตัวนี้เพิ่มนะ ตัวเนี้ยเราได้มาใส่เดี๋ยวมาใส่รถ
อืม
demo ของเรานะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวคันอื่นที่เคยใส่เนี่ย เดี๋ยวมาลองดูนะครับ
หรือแม้กับเครื่องที่ Tune up เปล่า เอ็นเอก็ใส่ได้
ใช่ที่ tune up stage หนึ่ง stage สองเนี่ยที่เป็น เอ็น เอก็ใส่ได้นะ
อืมจำเป็นค่ะ จำเป็นแล้วก็มันช่วยรักษาเสถียรภาพของแรงดันอากาศได้ดี
ใส่ได้ตัวนี้ ใช่ตัวนี้เราได้มาลองแล้ว ตัวนี้น่าสนใจมากตัวนี้เป็นเป็น
ใช่
made in Japan ด้วยนะ พวกวัสดุอุปกรณ์ข้างใน
ใช่ ทุกอย่างทำที่ญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ
ดีมากอืม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดัดแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ตัวนี้
ใช่
อ่าสองก็คือระบบสาย ground wire ก็คือหลาย ๆ คนเนี่ย อาจจะอาจจะรู้จักอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วเนาะ
อืม
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเอาเรียกเขาเรียกว่าไหนนะไอซ์
Iceworks Iceworks
ไอซ์เวิร์สไอซ์เวิร์สอ่าเป็นสาย
ค่ะ
ground พูดง่ายๆนะของของแบรนด์ญี่ปุ่นนะ
ใช่
ซึ่งซึ่งซึ่งอุปกรณ์สายเนี่ยคือก็ทำดีมากเลยนะ
เออ จุดเริ่มต้นคือทางซาโจ้บอกว่าเป็นสายที่นำ
อืม
นำ นำเครื่องเสียงจากที่บ้านอะ เขาเรียกว่า Home Studio นะคะ
ใช่
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ราคาค่อนข้างสูง
อืม คือคือเขาก็ทำเขาจะทำอะแดปเตอร์ตัวนี้ต่อมาจากขั้วลบแล้วก็มีสาย
เพื่อให้การนำไฟได้ดีขึ้น ใช่
ground ตัวนี้นะทำให้ระบบการทำงานในเครื่องยนต์เนี่ยดีขึ้น smooth ขึ้นนะครับ
พวกไฟเช็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ทำให้เครื่องเสียงดีขึ้นระบบทุกอย่างอ่ะในรถอะดีขึ้นนะ ระบบไฟเพราะระบบไฟในรถส่วนใหญ่คือต้องใช้ระบบ
ค่อนข้างเยอะ
ระบบ ground เยอะนะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะ
ใช่ช่วยค่ะ
ตัวนี้เขาทดสอบมาแล้วแล้วเราก็ได้มาทดสอบกับรถเราด้วยนะ แล้วเดี๋ยว
ใช่แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนี่ขายดีมาก
เตรียม เตรียมเสียเงินกันได้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยชุดนี้ดีมาก
มีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะ
นี่ครับก็จะมี มีไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นระบบ
เป็น Ice Key นะคะเป็นตัวปล่อยประจุไฟ
อืมซึ่ง
ซึ่งมัน มันมีผลมากในในใน Jimny เพราะว่าใน
ใช่ มีผลมาก มีผลมาก
Jimny เนี่ยใช้ระบบไฟค่อนข้างเยอะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ที่นิยมนะ แต่หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะ แต่มันมันได้ผลจริงๆนะ
ใช่ทางทางญี่ปุ่นก็บอกว่ายังไม่น่าเชื่อว่ามัน
เป็นระบบ อืม
จริง ๆ มันขายดีมาก
มันเป็นมันเป็นมันเป็นฟิวส์อ่า นี่นะครับ ที่เป็นของแต่งนะ จะดีกว่าฟิวส์ธรรมดาทั่วไปนะ
อืม
อืม ตัวเนี้ย มันก็จะมีแอมป์ต่างๆ ให้เราเลือกใช้นะ ตัวนี้ก็ดีน่าสนใจ แต่ว่าที่หลักๆเลยคือที่เราจะไปลองคือเป็นตัวนี้ก่อนนะ เป็นสายกาวตัวนี้
อืม อืม
อ่า แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเยอะนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเราเราเราเพิ่งเปิดตัวก็จะได้ราคาพิเศษนะ เนี่ยสายกราวก็จะอยู่ในตรงนี้
ไปดู จะเป็นเซตเลยใช่ไหม
อ่า คือจริงๆ พวกอุปกรณ์พวกนี้ทำมาสำหรับติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นนะ แต่อันนี้มันก็จะเป็นชุด kit อะแดปเตอร์ของ Jimny นะ ที่ต้องต่อออกมายื่นออกมาแบบนี้นะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวของ Jimny เนี่ยสายก็จะสั้นลงกว่านี้นึงอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆอ่า เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ ก็ตัวสองตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ที่เราจะเปิดเป็นแบรนด์ใหม่ของเรานะ ซึ่งเป็น Made in Japan นะ อ่ะโอเค